สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2522 นะครับ วันนี้เรา จะมาดู พื้นที่ที่จะเตรียม ทำร้านนะครับ ต่อนะฮะ วันพรุ่งนี้เราจะเริ่มเท พื้นพร้อม ฐานราก อันนี้คือตอหม้อ เราจะเทพร้อมพื้นเลยนะครับ เราจะเท พื้นหนาประมาณ 12 เซนนะฮะโดยประมาณ 12 เซน ตอหม้อก็ขนาด 70 คูณ 70 หนา 35 เราจะเทพร้อมพื้นเลยนะครับ โอเค ปริมาณเทพวกนี้ก็ประมาณ 15 คิวนะครับ ที่จริงผิดคิวที่จริงวันนี้ต้องเท แต่ว่ารถปูนเสียรถมิกเสียก็เลยก็ต้องเลื่อนมาเป็นวันพรุ่งนี้ เทวันที่ 5 ตุลาเนาะ เนี่ยพื้นที่ที่ปรับละ พร้อมจะเท เราจะเท ต่างกัน 2 ระดับนะครับ ก็คือต่างกันอยู่ประมาณ 10 เซน อันนี้ด้านหน้ารั้วเราจะต้องทุบนะครับต้องทุบออก เพื่อจะได้เปิดหน้าร้าน โอเคนะครับวันนี้คงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ มาดูการเท นะฮะ พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มเทตั้งแต่เช้าประมาณ 8-9 โมงเที่ยวแรกนะครับ ปริมาณทั้งหมด 15 คิว นะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ